3 ช่องทางแผนไบนารี่ที่มารายได้หลักล้าน โดยปกติของธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจขายตรง ค่าใช้จ่ายประมาณ 60% ของบริษัท จะถูกนำมาจ่ายเป็นผลตอบแทนให้กับนักธุรกิจในรูปแบบต่างๆ ตามแผนธุรกิจที่แต่ละบริษัทกำหนดไว้ รูปแบบการจ่ายผลตอบแทนแบบไบนารี่เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่หลายบริษัทนิยมใช้กันอยู่ในเวลานี้ ซึ่งมีวิธีการคำนวณรายได้หลักๆ 3 ช่องทางดังนี้ 1. โบนัสค่าแนะนำเป็นผลตอบแทนที่บริษัทจะจ่ายให้กับนักธุรกิจที่แนะนำผู้คนมาร่วมทำธุรกิจด้วย โดยส่วนใหญ่นิยมจ่ายแบบคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากคะแนนของคนที่คุณแนะนำมาซื้อสินค้า ตามแผนธุรกิจที่บริษัทกำหนด ซึ่งแต่ละบริษัทจะมีวิธีการคำนวณที่แตกต่างกันออกไป บางบริษัทจ่ายเพียงครั้งเดียว บางบริษัทจ่ายทุกครั้งที่ซื้อสินค้า หรือบางบริษัทจ่ายค่าแนะนำเพียงชั้นแรกชั้นเดียว แต่บางบริษัทอาจจะจ่ายให้ในหลายชั้น แล้วแต่แผนที่แต่ละบริษัทกำหนด 2. โบนัสค่าบริหารทีม เป็นผลตอบแทนที่บริษัทจะจ่ายให้กับนักธุรกิจ ด้วยการนำเอาคะแนนรวมของทีมที่เกิดขึ้นในด้านซ้ายและด้านขวาในแต่ละรอบการคำนวณ มาคำนวณตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนด ซึ่งในหลายบริษัทจะยึดเอาคะแนนด้านที่มีคะแนนน้อย หรือที่เรียกว่าข้างอ่อน มาเป็นคะแนนที่ใช้ในการคำนวณ โดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตามเงื่อนไขที่บริษัทได้กำหนดเอาไว้ในแต่ละรอบ ส่วนด้านที่มีคะแนนมาก หรือที่เรียกว่าด้านแข็งที่มีคะแนนเหลืออยู่ บางบริษัทอาจจะเก็บคะแนนข้างแข็งนั้นไว้ เพื่อนำไปคำนวณในรอบถัดไป ทั้งนี้เป็นไปตามแผนธุรกิจที่แต่ละบริษัทกำหนด 3. โบนัสค่าบริหารองค์กร หรือ Matching Bonus เป็นโบนัสที่บริษัทจ่ายให้กับนักธุรกิจที่มีทีมงานขนาดใหญ่ ที่สามารถบริหารองค์กรภายใต้สายงานของตัวเองให้มีรายได้ ซึ่งในบางบริษัทอาจใช้รายได้จากโบนัสค่าบริหารทีมในข้อที่ 2 ของผู้ที่คุณแนะนำมาเป็นตัวเลขที่จะใช้เป็นฐานในการคำนวณรายได้ให้กับคุณเพิ่มอีก 1 ช่องทาง ซึ่งอัตราการจ่ายและเงื่อนไขการจ่ายนั้นจะเป็นไปตามแผนธุรกิจที่แต่ละบริษัทกำหนด นี่เป็นเพียงช่องทางที่มาของรายได้เบื้องต้นของแผนไบนารี่ที่ใช้กันอยู่ทั่วไปในหลายบริษัท ซึ่งยังมีรายละเอียดปลีกย่อยรายได้อื่นๆ เพิ่มเติมอีกหลายช่องทาง เช่น โบนัสค่าคีย์หรือโบนัสคลังสินค้า หรือศูนย์กระจายสินค้า โบนัสยอดขายรวมรายปีของบริษัท หรือ All Sale Bonus เป็นต้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับแผนธุรกิจที่แต่ละบริษัทกำหนด ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ